อ่ะเอาไป เร็วสิรับไปเร็วเร็ว เร็ว โอ๊ยนี่แกตามฉันมาทำไมเนี่ยไอ้สกปรก
คือฉันแค่จะมาขอบคุณข้าวมื้อนี้จ้ะที่พี่สาวให้ฉันขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
แกคิดว่าคนแบบฉันเนี่ยนะจะให้ข้าวแกกินฟรีๆคนนี้นู่นที่ให้แก
พี่ชายจ๊ะ ฉันขอบคุณมากเลยนะจ๊ะที่ให้ข้าวฉันกินมื้อนี้ ฉันอิ่มท้องก็เพราะพี่ชายเลยอะจ้ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับข้าวจานหนึ่งแค่ไม่กี่สิบบาทแต่ถ้ามันทำให้น้องสาวกินอิ่มได้หนึ่งมื้อแค่นี้ไม่มีปัญหาหรอกครับ ดูหน้าดูตาแล้ว ไม่คุ้นเลยไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหม
คือฉันไม่ใช่คนแถวนี้หรอจ๊ะ ฉันโดนหลอกมาทำงานในเมือง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ฉันโดนโจรขโมยกระเป๋าตังค์ไปอะจ้ะ ตอนนี้เลยไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท จะเป็นไรไหมจ๊ะ ที่ฉันจะขอยืมเงินพี่ชายสัก1,000เป็นการรบกวนไปไหมจ๊ะ
ช็อปแกอย่าให้นะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้คนพวกเนี้ยชอบทำตัวน่าสงสาร
ฉันไม่ใช่มิจฉาชีพนะจ๊ะพี่ชายฉันขอร้องอะจ๊ะ ถ้าฉันได้เงิน1,000แล้ว ฉันกลับไปถึงบ้านเนี่ยฉันจะรีบเอาเงินมาคืนพี่ชายเลยจ้ะฉันขอร้องนะจ๊ะพี่ชาย
แกอย่าให้นะช็อป
พี่ชายจ๊ะฉันสัญญานะจ๊ะ
นี่ครับ1,000แต่น้องไม่ต้องคืนพี่นะพี่ให้
จริงนะจ๊ะ ขอบคุณจ้ะ
ช็อปนี่แกบ้าหรือเปล่าข้าวก็ให้กินฟรีแถมให้เงินอีก1,000เนี่ยนะแกนี่ยังเหมือนเดิมเลยจริงๆ
ถ้าน้องกลับบ้านแล้วถึงบ้านแล้วโทรหาพี่ด้วยนะพี่จะได้รู้ว่าน้องปลอดภัยอ่ะ
ได้จ้ะ
จ๋า
อะไร
ฉันยืมปากกากับกระดาษหน่อยสิจดเบอร์ฉันให้น้องเขาหน่อย
ขอบคุณนะจ๊ะ
แกนี่ก็เหมือนเดิมเลยนะ
อย่าลืมโทรหาผมนะครับ ฮะ พ่อป่วยต้องผ่าตัด ใช้เงิน500,000เลยเหรอ เดี๋ยวยังไงพี่จะรีบโทรกลับไปนะ
ช็อป ได้ยินว่าพ่อผ่าตัดต้องใช้เงินตั้ง500,000พ่อเป็นอะไรเหรอ
คือ ไม่ใช่พ่อฉันอะ แต่ว่าเป็นพ่อของน้องสาวที่เพิ่งให้ข้าวกินไปเมื่อวันก่อน
เด็กสกปรกนั่นน่ะนะ เงินรักษาตั้ง500,000 บาทอย่าไปให้นะช็อปวันก่อนก็ให้ข้าวกินฟรีกับเงิน 1,000 ได้คืนหรือยัง
เงิน1,000นั้นน้องเขาคืนฉันมาแล้วแหละ
นี่ช็อป แกอย่าบอกนะ ว่าแกจะเอาเงินบริษัทเนี่ยไปให้ยายนั่น ระวังแกจะโดนไล่ออกไม่รู้ตัว คิดดูดีๆก็แล้วกัน
เออพี่สาวคนนั้นนี่ พี่สาวจำฉันได้ไหมจ๊ะ
คุณเป็นใคร
เออฉันไงคะฉันคือคนที่ พี่สาวเอาข้าวให้กินเมื่อ2 ปีที่แล้วไง
อ๋อ ยายสกปรกคนนั้น นี่แกเอาเงิน500,000เพื่อไปยกฐานะให้ตัวเองดูดีขึ้นเนี่ยนะ
ไม่ใช่จ้ะ
แล้วแกรู้ไหมเงิน500,000ที่แกได้ไปที่บอกว่าจะเอาไปรักษาพ่อมันเป็นเงินของบริษัทเพื่อนฉัน แล้วตอนเนี้ยมันถูกไล่ออก
เออ จริงเหรอจ๊ะพี่สาว
แล้วฉันจะโกหกแกไปทำไมล่ะ นี่แกหลอกลวงเพื่อนฉันใช่ไหม
เออเออไม่ใช่นะจ๊ะฉันไม่ได้หลอกนะจ๊ะคือฉันอะรับผิดชอบคืนเงินทุกบาททุกสตางค์แล้ว และหลังจากนั้นอะฉันก็ติดต่อพี่ชายคนนั้นไม่ได้อีกเลย เออพี่สาวพอจะรู้ไหมจ๊ะว่าพี่ชายคนนั้นตอนนี้อยู่ที่ไหน
นู่นอยู่หน้าปากทางนู่น
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ พี่ชายจ๊ะ พี่ชายจำฉันได้ไหมจ๊ะ ฉันคือคนที่พี่ชายเคยเอาข้าวให้กินไง
น้องสาวคนนั้นนี่พี่จำได้โอ้โห ฐานะดีขึ้นขนาดนี้พี่ดีใจด้วยนะ
ฉันขอโทษนะจ๊ะ คือฉันเพิ่งรู้ว่าพี่ชายโดนไล่ออกจากงานเพราะฉันแท้ๆเลยอะ ที่พี่ชายต้องเอาเงินบริษัทมาให้ฉันไปรักษาพ่อ ฉันขอโทษด้วยจริงๆนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอก เพราะเรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วอะ
แต่ฉันมีข่าวดีนะจ๊ะฉันอะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ก็เลยเอาเงินส่วนนั้นอะไปทำธุรกิจ และก็เลยอยากจะมาชวนพี่ชายไปทำธุรกิจด้วยกันอะ ฉันโสดนะจ๊ะ <laughs> พี่ชายยังโสดใช่ไหม
คือ พี่มีลูกมีเมียแล้วน่ะพี่ต้องอยู่ที่นี่ดูแลพวกเขา พี่คงไปช่วยน้องทำธุรกิจไม่ได้หรอก พี่ขอโทษจริงๆนะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ขอบคุณมากนะที่ให้ทั้งยืมมอไซค์ก็ยืมเสื้อวินอีก
ไม่เป็นไรหรอกนะ นี่ช็อป แกจะหลอกน้องเขาไปถึงไหนวะ
ก็เพราะว่าฉันรักน้องเขาไง ฉันไม่อยากให้น้องมาจมปักอยู่กับฉัน มาเสียอนาคตเพราะฉันและให้ฉันเป็นตัวถ่วงอยู่แบบเนี้ย ขอตั้งหน่อยครับ ขอตั้งหน่อยครับ
พี่ชายจ๊ะ ฉันรู้เหตุผลแล้วนะว่าทำไมฉันถึงติดต่อพี่ไม่ได้เลยอะ ทำไมพี่ชายไม่บอกฉันล่ะจ๊ะ ดูสิ พี่ชายต้องทนอยู่ในสภาพนี้ถ้า พี่สาวคนนี้ไม่บอกฉันอะ ฉันก็คงไม่รู้ แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันจะพาพี่ชายไปรักษาเอง
คือว่า ไม่ดีหรอกมั้ง
แกก็ไปเถอะน่าแกจะได้หายดีไง
ไปกับฉันนะจ๊ะ
ขอบคุณนะ
ฉันช่วย
โชคดีนะเว้ยช็อป โอ้โห นี่มันเสี่ยช็อปคนเดิมนี่หว่า ลืมกันไปแล้วมั้ง
ฉันไม่ลืมหรอก ที่ตรงเนี้ยมันคือความทรงจำของฉันกับของบัวน่ะ
ใช่จ้ะ ที่ตรงเนี้ยก็คือจุดเริ่มต้นของความรักของเราสองคนเหมือนกันอะ
<laughs> ยังไงก็ยินดีกับแกทั้งสองคนด้วยนะ
ยังไงก็ต้องขอบใจเองมากนะที่ช่วยเหลือกันอะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ <laughs>